สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาสอนการดราฟกระสุนนะครับ นี่นะครับตามคลิปนะครับ ข้างล่างมือซ้ายผมนะครับ จะเป็นด้านสุขภาพ เพราะว่าการที่กระสุนหมดนะครับ เรามีกระสุนไม่เพียงพอนะครับนี่กดให้ดูนะ ตอนนี้ผมใส่กระสุนมาแค่อันเดียวนะครับกล่องกระสุนเหลือน้อยโปรดเติมกระสุนเนี่ยผมจะบอกว่าการดราฟจะดราฟยังไงนะครับ คือตัวเนี้ยกระสุนดินปืนนะครับ เราจะดราฟแบบวิธีพกพานะครับ ไปง่ายๆครับ ไปตรงรูปค้อนนะครับ ไปตรงรูปค้อนด้านล่างซ้ายนะครับ แล้วก็ไปที่รูปกระสุนนี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นดินปืน ใครที่ยังไม่มีดินปืนดิบนะครับ ก็มาดราฟโดยการใช้ไม้กับหิน มาดราฟเป็นดินปืนก่อน โอเค เดี๋ยวผมดราฟดินปืนสัก3ชิ้น โอเค ง่ายๆนะครับ เพราะว่าดินปืนดิบนะครับ เราจะหาแค่ไม้กับหินนะ โอเค เราพอเราดราฟเสร็จปุ๊บเรามาด้านล่างสุดเลยครับ จะเห็นกล่องกระสุน ตอนเนี้ยหนึ่งกล่องจะใช้ปลอกกระสุน500กับดินปืนดิบ6ชิ้นนะครับ ต่อกล่องนะครับ อ่ะดับไปเลยได้1กล่อง อ่ะส่วนใครที่ไม่รู้ว่าวิธีการหาปลอกกระสุนเนี่ยเราจะหาตาม ฆ่าซอมบี้ ดินปืนเราจะหาแบบ พกพาเราจะดับแบบพกพานะครับ ก็คือไม้นะครับ ก็คือการที่ใช้เราจะใช้ไม้ ไปตรงลูกค้อนนะครับ การไปตรงใช้ไม้ ดินปืนดินปืนดินปืนอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ นี่นะครับ เราจะใช้หินกับไม้นะครับ โอเค ก็คือการที่เราจะมาดับกระสุนพกพานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ